เจ้านะ
ซอยตับมาก่อน
เอาเงินบ่
4x4
โอ้ยกลางเนี่ย
นามันนี่
มันก็พอดีเหมาะแล้วเลย จ้างคนเก็บข้าวก็เอาชิงโง่
เดี๋ยวเหมาะอะไรอย่างว่าจะเอา
ปอจูมเห็ดก่อนเอ้ย คักปัญญา
มานี่ ผู้จงมันไข่เด้ปรากฏนะครับ
หรอ กลับตะไคร้สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุมสุคนสบายดีตอนเช้าทุกคนเลย พ่ออาหารแล้วมื้อนี้นะ <laughs> เมาอาหารละ หุมงัวทุกคนเลยมื้อนี้นะหุมงัวเมาซีนงัวน้ำเพิ่นมื้อนี้นะ
มาได้สัตว์ป่า
ประมาณพูดหนึ่งเพจเพิ่นเฮ็ดพูดหนึ่งหาแสนคือเก่าแล้วคนเลย แต่ถ้าเอาพูดหนึ่งหารสามหารสี่เท่านั้น <laughs> พอได้เฮ็ดอยู่ให้กิน เกี่ยวเข่าทุกคนเลยเข่านี่เกี่ยวแล้ววานนี่แหละมื้อนี้อาจจะเป็นมัดแล้วก็ขนคนเลย มาซอยซีนซอยเพิ่นซะก่อน จะคอยปั่นพูดกันคนนี้
คือว่าเก่งไอ้สมควรเด้อได
ซอยซะก่อนคนนี้เฮ็ดซอยกันจังแล้วไว้เฝ้าทุกคนทุกเฝ้าเวียกคนนี้ใครก็ได้ แต่การเกี่ยวเข่า แต่เก่าไปหากินฟรีแต่เก่าน่ะไปปั้นเข่าหากินฟรี รอบนี้ได้ซื้อรอบ <laughs> ซื้อไปสู่ครอบสู่ครัวกิน ผู้เดียวสิไปหาเลาะกินน้ำปั้นเข่ากันเรือเฟือคนนี้ตำบักซีเมา
พักไปเลย
เจ้ารีบตัวนี้ออกก่อน
เดี๋ยว
นี่หาวเชื่อหันกันแล้ว
ปาดก่อน
ตัวน้อยตุ้มพลึง ตุ้มพลึง
โอ้บังดู
คนสิงมาเพื่อนกันนะ ขอจำก่อนคนนี้
ขาเลย
ขาโลดบ่โอ้โหโดนคือกัน
เงินเข้าได้
หนาเลย กินไม่ได้จังเลย
30 กีบห่อตับทุกคนเลย
มันจะจ้างแล้วมันพ่อมันสองห้า
นี่
จ้างมันนี่บ่ คนหา
หนูค่ายเจ้ากลาง
ขอจวดๆนะขออนุญาตได้ครับว่ากินดิบคนนี้
มันก็พอดีเหมาะแล้วเลย จ้างคนเก็บข้าวก็เอาชิงโง่
เดี๋ยวเหมาะอะไรอย่างว่าจะเอา
ตัวนี้เลยใส่ชุด
โอ้ตับมันคนนี้
พี่นาแล้วผมแล้วเราเจ้านะ
ซอยตับมันก่อน
เอาเงินบ่
4x4
โอ้ยกลางยัง
แข็งเลยเว้ย
คะนามันนี่กะ
บ่มีแข็งดอก
คะนามันนี่ มามามา บ่จูมเห็ดก่อนเอ้ย คักปัญญังบ่มื้อหน้ามาอีกเด้อ
เดี๋ยวกอง
<laughs> ตัวใหญ่กว่านี้แน่มื้อหน้านะ
เลย
ไปถ่ายคลิปประมาณ
ส่งสอน
อ่ะ
ใช่แห้งติ๊กเลย
ถึง30ขีดถึงตับ
เขาไม่เห็นย่านเห็น
มายองก็
เอาแล้วนะเนี่ย
มันไหวพี่เด้อ
ตกท้องเป็นของเฮา
บ้านเฮาจะไม่ได้เนาะ
เอ๊ะอะไรจองจองบ่
นี่ตาผู้เฮ็ดเห็นบ่จองนึงก้อนเลยซื้อเหมาตั้งไว้ฮะ ตั้งซ้ำจะนำมันอยู่ปัก นี่ตาผู้เฮ็ด
สุดยอด
ซ้ำจะนำอยู่ปักอีกทีเวียน
เนาะ
ยกแล้ว
จองนึงจองนึงก้อนเลยจะหลับ
เขาหยักเขาอยู่เนาะ
เต็มค่อย เลยมีคนรู้เขามีนี่ มาเลยคนเสียอะไรน้อยกินมาแล้วเหรอ
ตั้งกล้องเหรอ
เฮ้ยไม่หาย เท่านั้นตั้งกล้องตลอด
เขามานำมดก่อนเนาะตั้งกล้องดูโพดว่ะ
เอามาหมด
ปลาตัวเจียวเชฟของหมูเนาะ
ใช่บ่
พี่น้องพี่น้องเลยเยอะ
แซ่บนะแจ่วนะ
มามานี่
อาหารเช้า
ช่องผู้ช่องผู้
เอากำลังปั่นพูดกันคนในบัดนี้นะ
มีพออยู่พอกินแล้วก็มีผมมาพาคนมีเป็นตา
ได้พูดแล้วก็ปั่นกัน นะ กำลังใหญ่เฮ็ดประมาณ จะพูดก็นี่8พูดเนาะ8พูดคนนี้
แปดพูดแปดคน
8คูด8ครอบครัวแล้วก็ ที่เรือพยายามไปปั่นกันเท่าไรก็ปั่น พูดละ500,000เป็นเงินบาทก็ประมาณหม่อง700-800 บาทนี่เนาะ700-800 บาทนี่แหละถ้าพูด ปั่นกันคนนี้ อันนี้เสียไปปั่นกัน 3-4 คนเพื่อละพูดหนึ่ง500,000คนนี้ <laughs> พอได้ลาบก้อยซอยแซกิน มีแห้งแบกเข่า คนนี้คือกองเขาไว้ปั่นนี่
คือมา
ผู้จงมันไข่เด้ปรากฏนะคอมเมนต์เพิ่น จะไปเอาหมดหลายอย่าหาลายซะมันหลาย ดับมาแล้ว
บ้านนี้ก็ไปได้
ยาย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 
เพื่อไว้ก็ต้องถ้ากันได้ค่อยไปหน้า
การไปให้ไปหน้าได้นี่ผู้มารอถ่ากะสำลาบอยู่ มารอถ่าไปกินอยู่นาได้นี่หุ่มแล้ว
พอยังกระดูกได้
รู้สึกว่าเริ่มญาติกันแล้วบาดนี้
จริงก็สร้างได้ขอน้ำ
ได้แต่ซอยยังไม่ได้เลย
<laughs> ดดพ่อเท่านึงทนเลยดดกินเท่านึง
กระดูกก็ไม่ได้หรอกผมว่า
ไปกินมือปั้นเข่าเขาโอ้คักกันเลย
เอาไว้เนาะ
แซ่บมื้อนี้ก็เลยมา
ไปต้นนาเลยไปเลยอยู่เท้า
จัดน้ำเพิ่นจะพูดจังใดเนี่ย
กระดูกนะยังไอ้สอง
มาฮอดนาแล้วบัดนี้ ได้ซีนงัวแล้วก็มานาพร้อมเลยทุกคนเลยมาเฮ็ดกินอยู่แต่นาพี่ละ มื้อนี้ถือว่ามาเบิดครอบครัวมื้อนี้นะ โอ้ผู้นี่ก็มาแล่นลาดแต่บ่พออาหารขนาดนะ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 เสะเด้อ เสะเสะเสะ ถือว่าลมขนาดนั้นเดี๋ยวนี้นะ ลมหนาวมาแล้ว ลาบ นอนเพลียตอนหับลมหนาวกันมื้อนี้ <laughs> แล้วก็ไปเกี่ยวเขาซ้ำอยู่ด่านนะเปาะเขาล่มนู่นเลยแล้วจะมามัดเขาขนซุ่มเกียววานอีก
ก็ไป
มาแล้วมาแบ่งกันอีกคนเลย แบ่งกันอีกผู้ดีเป็น 4 พูดคนเลยพูดนั่นที่ว่าพูดหนึ่ง500,000นะแบ่ง4ตกอยู่ประมาณพูละเฉพาะซีนสดนี่ประมาณพูละครึ่งโลทุกคนเลย ประมาณนี้แหละพูละครึ่งโลในหนึ่งนี่แหละ ส่วนซีนครึ่งโลก็ถือว่า บ่หลายไปได้แล้วก็ได้กระดูกกระเดี่ยวมันตึงก็ถือว่าหลายทุกคนเลย ว่าสิ่งเขาได้มันเป็น อันนี้ประมาณเท่าไหร่ก็125,000ทุกคนเลยคนหนึ่งนะ ตกอยู่ประมาณ200 บาท สิ้น200 บาทถึงกระดูกกระเดี่ยวประมาณนี้ อันนี้เป็นสิ้นประมาณ200 บาทถึงกระดูกกระเดี่ยวมันคนนี้ อันนี้สิ้นสดๆมันนี่ อาจีซอยลาบมาเพียนี่ ขันนามันนี่โอ้สุดยอดคนนี้ พอกินอยู่ส่วนกระดูกกระเดี่ยวมันก็ต้มไว้ สิ้นสดๆงามโลดนี่ ไอ้น้ำโพน น้ำเพี้ยนี่ อันนี้เพี้ยมันนี่จะได้ไปเอ้อ มาเพี้ยแบบนี้นะ โอ้งัวพอดีงัวน้อยพอดีแซ่บคนเลย คักปันหยัง ซีนมันนะ ซอยแลบๆแซ่บคนเลยเขาเนื้อเขาในดี
โอ้ยไม่โทรมาเดียวนี่บ่ เดี๋ยวล้างแล้ว
ยังไม่ได้ตองแล้ว ยังตองอ๋อแล้วจังตองก็ได้
ไม่น่าบ่มีแหงนะแหงโดน มันจะซอยเขาอีมอง
ต้มสุกก่อน
มองง่ายซอยเขา
อันนี้น้ำโพนนี่อันนี้น้ำเพียมผสมกันเลย มาเป็นอ๋อต้มสุกจะค่อยตอง ซ้อนในตองเลย
มันว่าคือชีวินมินเนาะ
บ่มีตัวนี้ก็บ่แซ่บเด้อตัวนี้เลย
ตัวนี้นะบ่
อ้าว
ติ่งน้ำนะ
อันนี้น้ำหวานอ่อนน้ำเพียก่อนก่อนเลย เอาซอยซีนก่อน อ่อนน้ำเพียเราจะมาตอง โอ้น้ำเพียมันจนเหี่ยเฮ้ยจนปุ่มหมดเลยน่ะ อ๋อโป้งโป้งโป้ง ปุ่มไปแล้ว ถือว่าซอยทีบร้อยทุกคนเลยโอ้ถือว่าได้หลายเติบเลยนี่ บ่ได้เอาเบิดซ้ำนะเพราะว่า กินบ่หลายไปแน่ๆพ่อเฒ่าก็บ่ได้กินกันบัดนี้พ่อเฒ่าบ่สบายแน่
สวัสดี
กินงัวบ่ได้ก็เลยกินหน่อยคนคลำก็เลยเฮ็ดน้อยหนึงเลยยะบ่เฮ็ดหลายปานใด ส่วนน้ำเพียก็ออกไม่บลอยแล้วนี่ มาเพียทุกคนนี่ ลุ่นที่3นี่สบาย นี่ ส่วนนี้ต้มเครื่องในมันคนนี้
กินได้แล้วก็
ซอยคะน้ามันหน่อยซอยคะน้า ใส่ลาบส่วนคะน้าเนี่ยเขาลวกที่ร้อยทุกคนนี่ต้มสุกเลย มาเพียทุกคนเลย โอ้รับรองแซ่บแซ่บนี่
สุกเลยปะ
เลย
จุ่มไปไว้จ้าชิง
ใส่
หาเด้อ
ข้าวคั่ว โน่นอยู่ใส่
กินไปละ พอ
ก็เนาะ ตื่มหอมก่อนคนเลย
จ้ะถ้ากินก็กินบ่หลายกินจักหน่อยพอนะ พอละ
ขัวไว้ โอเค นี่ขัวซุกตัวนี้ เด็กน้อยกินซุกก่อนมันนี่
โอ้ก่อน
เอ๊ะเขาโคคืนนี่กะ
ถ้วยนี้ เฉพาะตัวดิบทุกคนนี่นะอันนี้เพชรกับ นี่จุดจวดโลดนี่ ตัวนั้นไปขัวแม่น้ำหวานขัวเด็กน้อยกินขัว อันนี้ก็ต้มไปกินมื้อสวยทุกคนเลย ตอนสวยเลยเขาได้กินแต่ที่เขาเฝ้าไปเกี่ยวเขาเลย ยังเขาเฮอหนึ่งอยู่ด่านเปาะ นะถือว่าเรียบร้อยได้กินทุกคนเลยมากินข้าวเช้ากันมื้อนี้
จิบหนึ่งด้วยจ้ะ
ตัวนี้ขัวซุกตัวเด็กน้อย
ชื่ออะไร
ตัวนี้ดิบทุกคนเลยลาบนอนเพียตัวนี้นะ เครื่องของกลับมาครบอันนี้ผักอย่างเฮ้ยผักอย่างนี้ลืมเลย
ผักขะเม็ก
ผักขะเม็กนู่นนี่นะ
จ้อย
กับมะเขือของกับนี่กับมะถั่วเหี่ยว <laughs> นี่ผักหอม อ่ะแซ่บๆกันคนนี้ ข้าวไหม้ข้าวไหม้ อันนี้บ่ข้าวมะลินะมันอ่อนไปนี่เด้นี่
ก็เลยกิน
ข้าวไหม้ทุกคนเลย นี่
ไม่อื่นอะไรที่น่าวะเอาตรงไหน
ผักหอมมะลิ
ครับ
กินมันอ่อน
งัวน้อย นี่เป็นชิ้นเนื้องัวน้อยทุกคนนะ
วันมาลูกไปป้อนข้าวนะลูก
มันไปให้กินข้าว บ่ดังไฟต้มไข่
มาเพื่อนน้ำไป แล้วนางอีฟ้าเนี่ย
แซ่บบ่น้ำฝนบัดนี้
แซ่บสบายดี
สวัสดี
แซ่บ
แซ่บถือใจน้ำหวานแล้วเนาะ เก่งน้ำใหม่บ่ปานใดเด้ <laughs> เอากินพอได้ ขัดจังหวะแกงน้ำใหม่แน่
โอ้บ่ได้หวานนี่
เจ้าน้อยกะจะได้พ่อน้ำใหม่อีกคือเก่าแล้วโดนๆเทื่อนึงอันนี้นะ
แต่ทอนจะเวาะมากเลยนะ ลืม
ข้าวใหม่มันจะเป็นเหนียวคนนี้
ยายได้พวกกินน้ำมา
อ่อนขนาด
แล้วน่าดีซักกิน จังมาก
กินกันเลย
หรอ
ข้าวซองอ่ะ
นี่บ่ครับ แบบนั้น
แซ่บบ่ สุดยอดคนเลย อิ่มหนำสำราญทีบร้อยคนเลย ไปเฮ็ดเวียกต่อวันนี้ไปเกี่ยวเข่าแล้วก็คนมาเลยเฮอเดียวนึงนะย่านเป็ดลงกิน เอารถไถไป ขนใส่รถไถนี่มาเลยเกี่ยวแล้วแล้วก็ ไปเกี่ยวเข่ากันคนเลย เอาคนพร้อม เครื่องเสียงพร้อม <laughs> ตู้ฟังพร้อมตัวน้อยเอาเป็นหวานยางไปก่อนลัดไปพูก็น้ำกินส่วนเฮา เอารถไถไปเฮานะทุนเลยพอจะได้แก้เข่าพร้อมเลยไปเดินทางกันมาเลยพ่อกันนี่พูดละนาพูดเลยคนมาฮอดเครื่องทางมาฮอดเครื่องทางพ่อของดีแล้วคนเลย นี่ เห็ดบดเห็ดบด เห็ดบดออกแล้วนะยังอ่อนๆอยู่นะ ผู้กับบักหลายปิดเอาลูก
เชื่อกันไม่มี
โอ้นี่ อ่อนๆเลยนะ เมื่อแกงคนนี้ ฮะ ผู้ดีสำนันนะ ไปหลายเติบนั่นเลย โอ้หลายเติบคนนี้
พ่อแก่
พอแกงเยอะเนี่ย เป็ดมาละหอดแล้วคนเลยนั่น มาลายกับมาลัดด้วยมาลายเนี่ยได้ ออกเป็ดออกตะวันนี่ เอาไปเดวเขาเลยยามัน โอ้สุกเหลืองคักเลยเนาะ มันเห็ดบดกระออกบักหลายเนี่ยงามหางามนะ
ไม่เอาใช่
เอาเลยหลายเติบนะ พอแกงกินทะเล เขาเนี่ยจะก้อยเนี่ยเนาะ เขาว่าใส่เขาเต้นี่เขาบ่ล่มเนาะ รอบหนางามนั่นน่ะเต้นี่
ข้าวนะมันดีพวกมันหนุ่ม ลมงานเจ๊กับพวกข้างหน้า
ฮ้อนสำเร็จสำเร็จคนเลย <laughs> ถือว่าเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยคนเลยแต่ยังแต่ประมาณ2เฮอทั้งหลุมพอละป่ามันสุกคักก่อนพอเฮอนี่เป็ดไก่มากินพอจะได้ปล่อยเป็ดปล่อยไก่แต่ยังมันจ่อยทุกคนเลย บ่ใช่เลือดแปลงเป็ดกินกระพัดย่อเบิ่งตัวใดก็จ่อยๆเลยบ่ได้กินซ้ำทุกคนเลย ไปแต่กลับเมื่อพุ่นละคนเขานาพุ่นบัดนี้นะ นาพุ่นก็ยังประมาณหลายเฮอเติมเนาะ
สี่ฮะ
ประมาณบ่เกินประมาณ200-300มัดเนี่ยคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อนผมขอบใจเบิร์ดสุขุมทุกคนหับชมคลิปต้นจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอไหมทุกคนแต่คลิปนี้บาย สบายดี